ดูที่ผม เอ เค ที วี แล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft ศูนย์จุดสี่จุดศูนย์บอทสาม
เดี๋ยว ใจเย็น
เฮ้ยกูพูดเล่นๆกูแค่ติดอัดลองลองลองดูลองดู
ตกใจนึกว่ามึงอัด
นี่คือเขียนเล่นเล่นเล่นเออกูเล่นเล่นกูแค่ทำเล่นเล่นเฉยๆเล่นเล่นแต่เปิดตัวอัดไปแล้วนะครับ
ตกใจหมด พ่อตายเถิด
อ้าววัดปัลละ
ยังไม่ทันกดอัดเลย
นาบัลละ
อ้าวบัตร
ก็เริ่มโดยแม่งไม่มีใครเริ่มเลยละกัน เอาเชี่ยอันว่าหากู
ปาล์ม อัดกัน
เอ้ยภาคนี้มันมี ที พี ได้แล้วเว้ย เอา ที พี ไปหาไอ้มิกก็ได้ อ้าว ออกแล้วเหรอ
เดี๋ยวดิ
จี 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 ออกแล้วเหรอ
ขอสร้างบ้านก่อน
ออก
แล้วมึงจะสร้างบ้านประมาณไหนเนี่ย
ประมาณนั้นอะ
เชี่ยแหลกๆว่ะ นี่มึงจะเคลือบเพชรเคลือบ
อย่าเพิ่งออกนะปาล์ม
อืม
กูรอนะมึง
เฮ้ย
เฮ้ยเต็มร้อย
ปาล์ม เปิดเน็ตดิ
เต็มร้อยแล้ว
โอ้เชี่ยแหลกว่ะ
ปาล์มปรับปรับสภาพอากาศดิ
พอเข้ามาเล่นปุ๊บนี่แหลกปั๊บเลยเออ
อะไรฝนตก
เอาให้มีแสง
นกกระจอกเข้ารัง
มีแสง
เออว่าพา
มีแสงเดี๋ยวตาย
มีไอ้สัตว์เต็มร้อยด้วยดี
ไม่ต้องกลัว ปรับไอ้เช้าดิแล้วก็ล็อกเอาไว้อะล็อก
ไฟไหม้ อันนี้อันที่สอง อืมอะไร
มึงกดอะไรมึงเนี้ย
อืมแม่งอ่า ว่ามันมืด
โอ้ยเหี้ย
ๆเออสว่างละ
ล็อกล็อกไว้ดิล็อกไว้เลย
เอาเชี่ยไง
เอ็งเอ็ง
ไอ้สัตว์เต็มร้อยที
โอ้ย
วัวอะไรกูวัว
เอาเชี่ยอะไรอัดไว้ดิ
ไหม
ตอนนี้เราก็อยู่โอ้ยกูเอิ่ม
โดนไอ้เหี้ย
ได้ใครเล่นกูนะ
ใครที่ถือธนูอยู่แหละ
ถือดาบเว้ย
เจ๊ปาล์มเหรอ
กูถือดาบ
มึงอยู่ใกล้กูสุดแล้วไอ้สัตว์ชิมิกมันอยู่ไหนไม่รู้
สร้างบ้านอยู่
ตั้งไกล
ถ้ากูอยู่บ้านไอ้มิกอะมึงจะทำไง เห็นไหมกูอยู่บ้าน
เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
เห็นไหมกูอยู่บ้านไอ้มิกอยู่
กูก็อยู่บ้านยี่มิกแสดงว่ามึงอยู่ใกล้ๆกู
แล้วมึงหลบอะไร
กูแพ้แล้วกูอยู่กับไอ้เคมี
ค้างกันเลยอ่ะ
เสียแกก ไอ้ชิมิกหายเว้ย
ข้างบนไง
ข้างบนในควาย
เอาชิมิก
บนหัวมึงอ่ะ
มิกมิกมิกโป
เฮ้ย
สร้างบ้านอยู่
มิกโป โอ้ยเชี่ยแหลกว่ะ
ขาแข็งแม่งไอ้สัตว์บอกว่าสร้างบ้านอยู่อย่าเพิ่ง
โอ้ย เออ จำไว้
อย่าเพิ่งมากวนสร้างบ้านอยู่เดี๋ยวบ้านพัง
มาไอ้สัตว์
เอ้ยน้องปาล์มพาเพลินเปิดเน็ตหน่อยมีเน็ตปะ
ไม่มีแต่กูมี
ไม่มีเอ้ยขี้เกียจเปิดเน็ตกะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาร์ตอย่า
เปิดดีจะไปอาบ
ใจเย็น
อาบอะไรเอาเปิดให้ก็ได้
เปิดให้ก็ได้เปิดให้ก็ได้
อาร์ตอย่า
อาจเชี่ยอะไรมือเปล่า
กูกลับแล้วนะ
เฮ้ยใครเปลี่ยนวะ
เฮ้ยใครส่งเยี่ยอะไรมาวะ
ไอชิปามาเมื่อกี้เนี่ยกูเห็น
ทำไมวะ
เชี่ยแหลกว่ะ
เด็กเด็กเด็ก
เหี้ย
เด็กเลย
ซี
ฟัง
เชี่ยแหลกอ่ะ
เอมีเด็ก
ชิปามีเด็กด้วยเหรอ
เออเนี่ยก็ดี
ว้าวว้าวว้าวน้องปาล์มปา
กูยังไม่มีเลย
พีระมิดอยู่ไหนวะ
เปิดมีเด็ก
มึงกระจอกไง เคยพาใครไปเดทบ้างไหมเนี่ย
ยัง มึงจะปากเอาไป
คุณล้อเลียนมึงอยู่
ต้องทำนี้
เอาเชี่ยมิกเออ
เอ้ยกูโทษทีกูจะวางบล็อก
นี่แม่
เจ้าสีพ่อเห็นมึงถือดาบไอ้สัตว์ เออไอ้เชี่ยกูไม่เล่นแล้วไอ้เชี่ยกูบอกเลยก็ได้
อุ้ยอุ้ยใครโทรมา
ใจเย็น
แฟนใครโทรมาโทรมาทำไม
อุ้ยแม่โทรมากูไปเพื่อน
ลาก่อน
ลาก่อน
ลารับ
ไม่ต้องกลับมาอีก
ไอ้สัตว์
มันเกียร์ทีไง
นี่แม่นี่ตก
เอาเชี่ยนี่มึง
อะไรกูอยู่บ้านที่มิก
บันมิกพ่อกูดูจากหน้าจอมึง
แม่ยังไม่มา
ไอ้มิกออกไปแล้ว
ตาม ประมาณ
ชิปาล์มเนี่ยไม่อยากเล่นกับมึงเลย
สี่โมงมาเอ็นกี่กูบ้าง
จะดีอะไรมึงอ่ะ
ไปกี่อะ
เอาละ
มาเปล่ามา เอาเอามาเสียกูมา
มีตัวอะไรมั่งวะเคสคาร์ดอะไรมั่งคาร์ดเอสอะ มึงอะ
อืม
เด็กบวกคนนี้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันบักว่ะป้ามันบักไปยังไงวะ
อืม กูไม่รู้ก็ทำการไง
ไปแล้ว
เชี่ยแหลกว่ะ
เด้งเลย
เฮ้ยมึงตามตูดกูมาทำไมโอ้ยตีกูอีก
โอ้ย
อืมไว้สัตว์
แม่โทร
แม่กระ
จง
มาทีเดียวบักเลย
ทองไอ้สัส
เดี๋ยว
ครับ
แปดเมกเน็ตมึงนี่สุดยอด
มึงออกไปแตะขอบ
มันเจอมึงสองทีนะไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้มึงตีกูอีกทีหน่อยไอ้สัตว์เอาเป็นแกล้งนู่นแกล้งนี่ แกล้งคุยมาเจอกูเลยมา
ศูนย์จุดเจ็ด
เฮ้ยใครวะ
อ้าวมิกจอยเลยเย่
กลับมาแล้ว
มิกกลับมากับความโหดเหี้ยมและอำมหิต
กลับมากับ ความส้นตีนมาก
ไอตัวข้างบนนั่นแหละที่บิน หายไปละโอ้ย
เดี๋ยวเจอ
ห่วย
มึงโดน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 
ไม่ไปหมดเลยอุ้ยใครตีหัว
แอบ
มันยาวอะไร
ชิปามไงไอ้สัตว์
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรปาล์มยังอยู่นี่อยู่เลย
ตรงนี้
มึงปรับเช้าหรือเปล่า
มึงอะไร
มึงรู้นี่มึงบ้าบออะไรกูอยู่ที่ลาวาไอ้สัตว์
เรียกมึงไม่ปรับ
ไอไอไอปาล์มยังอยู่ที่ปี
ไม่ได้
ในในเกมปรับแสง
กูอยู่ที่ลาวาเนี่ย
มึงอะไร
ปรับแสงเกม
บ้าเปล่าไอ้ชิปามาแหละชอบแกล้งไงไอ้สัตว์
ไอไก่ไอปาล์มยังอยู่ที่พีระมิดอยู่
เมื่อตอนนั้นแม่งตีกว่ากูมองจากหน้าจอแล้วแม่งก็บอกว่าเอ้ยอะไรกูอยู่บ้านจีพิกโถ่ไอ้สัตว์
เออ มึง โอ้มึง
ปรับปรับแสงเกมดิ
กูดูอยู่นี่
มึงอะไรตัวไอ้โกง
เออ
ธนูอ่านว่าอะไรวะ
มึงโกงอะไรมึงดูมึงถามไอ้บอลเลย
เออ
โอ้มึงให้เพื่อนช่วยไงไอ้สัตว์
กูนั่งดูไอ้เหี้ยนี่อยู่มี
ไฮโลไปตัว
ให้เพื่อน
เนี่ยแบบ
เอ้ยไม่ใช่ตัวเป็นตัวพี
ช่วยไงโธ่
เพื่อนช่วยอะไรอ่ะ
เพื่อนช่วยไง
เพื่อนช่วยอะไรอ่ะ
อืม
ขึ้นช่วยไงไอ้เลว
อืม
มึงอยู่แบบตรงบ่อ
เฮ้ยยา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 
มึงอยู่ตั้งไกลจากบ่อละวายไอ้เหี้ย
เอ๊ะได้ได้แล้ว
ยายายา
กูยังไม่แต่งมึงยาก
มาจับมา
ยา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 
แล้ว
คือทำไมทำไมเครื่องมิกมองมืดอยู่คนเดียว
ไปแต่งกับพี่เดียวอ่ะ
อืมแต่งเดี๋ยวมา
อืมมันก็ลอยอ่ะเอ้ยกูจะเย็ดพี่เดียวอ่ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมานี้ก่อนหน่อยนี้มึงปรับแสง
ใครโทรมาโทรมา
มึง มึงโดน
อ่ะแล้วมึงจะอุดทำไมอ่ะ
แต่แต่เกมเลย
มึงโดน มึงโดนเขาตบไปเรียบร้อย
กลัว
ไอ้พ่อเนี่ยวะ
โอ้โหไอสัตว์กูก็งง
เข้าใจยัง
เฮ้ยเลือดรถยึดแม่
กลับมาในสภาพเดิม
แปลกๆว่ะ
เฮ้ยบีเจอร์ไอ้เหี้ยใครปล่อย
ยิงแม่ง
เวเลนเจอร์
มีคนปล่อย villager แล้วมึง villager ก็ต้องมี wish
เว เลน
we wish where the Christmas
คริสต์มาสอีวิทุย
เชียน้ำลายเต็ม
ไอ้ซะ
ไอ้เหี้ยมึงจะ
หน้าไอ้สัส
คุยแล้ววะ
ดันมันพวยอะไรถ้ามึงจะฆ่ามันอะ
อ้าวปาล์มปิดเน็ตได้เลย
เชียแหลกว่ะ
กูบอกว่าอันไกลโพด
อ้าวทำไมมาครับไอ้นั้นไม่ได้
ไปอันไกลโพ้นกระพองนะไอ้สัตว์
อ้าว
ไอ
เดี๋ยว
ไออาร์ตถ่ายไป
อ้าวทำไมมาครับกูเข้าไม่ได้
เชียอันไกลโพ้นกระพองนะเอ้ยทำไมกูเลื่อนไม่ได้วะ เชียกูเสกวิชไม่ได้เหรอ
แต่ละคนอยู่ไหนกันบ้าง เอ้ย
ลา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 
อาร์ตดูหน่อยดิกู
ลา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 
กูเคยเห็นคลิปนึงมันเอาหัวชนกระบองเพชรไอ้เหี้ยโคตรฮาแม่งลุมกันอะลุมกินโต๊ะกระบองเพชรอะ
ทำไมอ่ะ
มาดูดิมันเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ย
แล้วแม่งก็พากเลยโคตรฮาไอ้เหี้ย
ยากยังไงวะ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ มันต้องอย่างนี้ ปักปักลุมกินโต๊ะลุมกินโต๊ะมันมีคลิปนึงอะโคตรฮามันลุมกินโต๊ะกันอะ
ยังไงวะ
ปัก
เชี่ยภาคนี้แรกวะ
ทำไมมันตรวจจับไมค์ครับกูไม่เจอ
ไอ้เหี้ยมิกโล่ละ
ชิมิกโลแล้วไอ้สัตว์โลแล้ว
มึงเจอกูไอ้สัตว์สายธนูอะ แล้วมึงรู้ไอ้เหี้ย
เออโดนโดน
บนฟ้าบนฟ้ามึงไงเหนือเมฆก็มาเหอะ เอาบินอีก ให้บินมา ลงมาดิ
ตามกูมาเลย
ทำไมมึงบินไม่ได้อ่ะ
บินไม่ได้มันไม่มีโหมดไอ้นี่ให้แสดงว่ายังไม่ได้อัปเดต เอ้าโอเคเอ้าไปอะไรเนี่ย
เฮ้ย กูมีคันเดียวไอ้เหี้ยกูไม่ได้เป็นสร้างสรรค์ด้วยไอ้สัตว์
อืมกลับไม่ได้นี่มันดู
ไอ้มิกเดี๋ยวกูระเบิดบ้าน
เชี่ย ปาล์มดูดิกูมีไข่แค่อันเดียวอ่ะ
อย่าไอสัตว์ขอโหลดกูจะทำบ้านต่อแล้ว
ไอ้มิกมึงลองถือไข่ดิไอ้สัตว์มีไข่แค่อันเดียวอ่ะ
อ้าวไปไหน
มันปล่อยได้สิบกว่าตัว
อืม
อุ้ยเฮีย
ปล่อยได้เป็นล้านอ่ะ
เริ่มไปใน infinity
กูยอมแล้วปาล์มขอโทษไอ้ปาล์มขอโทษ
โอ้ย
เชื่อแม่ง infinite ตังหล่อ
มีใจด้วย ผมใจผมใจ
อย่าอย่าอย่า
อ้าวเชี่ยนั้นใครอ่ะ
ใช่
อย่า
โอ้ย
กูบอกในคลิปนี้ไปแล้วเนี่ย
ยาอะไร
อย่าละไนกา
ยา
อย่าอะไร
ยาลา
โอ้
เน่
กัน
ไนกา
ยามันเน่
โอ้โห
ความมือของมิก
ยามันเน่
ยาลาไนกา
ไอ้ปาล์มอย่าอย่ากล่อมใจ
เชี่ย อ้าว
อ้าวเอาแล้วครับ
ผมบอกในคลิปเลยนะครับชื่อพ่อชิมิคือ
คุยอะอาร์ต
คือครับ
แคว
อ้าวพ่อก็ชื่อควยอ่ะ
ขอโทษขอโทษ
เชี่ยแหลกๆว่ะ
ห่าง จากบ้านเรา อันแสนไกลโอ้โหใครวางควยไว้ตรงกลางบ้าน
ใครว่าแคว
ควยไว้ตรงบ้าน
อนุสรณ์สถาน
โอ้ยโตมาแล้ว งานแรกฮัลโหล
ลาก่อนมิก
เอาไปเลยครับ
เสียงโหดมาก
สวัสดีครับ
ควยอะ
แล้วเจวินัยอะไรแบบไม่ใช่ ไอ้มิก ใครยิงกูวะไอ้มิกแน่เลย
เหี้ยอะไรกูไฟเนี่ย
ก็มึงยิงก่อนออกไง
ก็ตี
ไม่ได้ยิงกระไร เฮ้ยเชี่ยกูเหมือนจะเจอเอ่อไบโอมอีกแบบ
แล้วพอพอปากชื่ออะไรแอขอไข่
ไอ้กูเอาคลิปนี้ลงได้นะ
กอรอแอดอ
ก็ไม่ใช่เหรอ
เอ้ากอเหรอ
ไอ้แขดอะไรคือแขด
ขอแอนอ
อะไรคือแขกวะ
ต้องขอแอนอ
กอเองอ
The Lord of
ปอนเดลิงเลยจ้ะ
พอนเดลิงมันของเบลิเฟอร์ไอสัตว์
ขอไม่อากาศงอสอไม่อากาศกอ
เชี่ยตกใจ
No
พ่อเด้ง
คุยอาร์ต
กูกูตะโกนเลย
สอไม่อากาศ
กูตะโกนเลยว่า
ข
สออากาศ
ซ้ำ ซ้ำอะไรคือซ้ำวะ
กอ
เตะเตะลุงกินโต๊ะแป๊บ
โต
สอมอ สอมันอากาศกอ
คุยอ่ะ
สอแอ
เฮ้ยน้องตายน้องตาย
ใครก
สอแอกอไก่กอ็ไก่
ได
เอาเชียร์ปาล์มอยู่ไหนอะ
้
กูเจอน้องก็ตาย
สเล กอไก่เมฆงองู
แต่กูจะลบไมค์คาทิ้ง
เชื่อกูจีพีไปหามึงไม่ได้ปาล์ม
ปาล์มส่งไมค์คาให้กูหน่อย
อะไรเลยไม่ครับเลยครับไม่มีไฟตอนนั้นกูเผลอลบเพื่อน
ต้องให้ชิมิกส่งให้
แป๊บนึงสิกูส่งให้
อ้าว อาร์ต
เชื่อรุดเลยซาดพ้องตายแม่งเด้ง
มันก่อน เซ่